หมดอนาคตแล้วสำหรับครูคณิตศาสตร์ เธอยอมลาออกจากโรงเรียนดัง ผันตัวกลายเป็นซ้อบอสทอมจีน หลังเธอหลงเสน่ห์สาวหล่อชาวจีน และถูกชักชวนให้มาอยู่ในแก๊งสแกมเมอร์ฟิลแฟน โดยมีการปลอมเฟซบุ๊กพูดคุยกับเหยื่อคล้ายคนเป็นแฟนกัน เพื่อให้เหยื่อหลงรัก ก่อนจะชักชวนลงทุนเปิดร้านค้า TikTok ของสิงคโปร์ทำหน้าที่กดออเดอร์ โดยให้เหยื่อออกเงินไปก่อน หลังเหยื่อทำภารกิจครั้งแรกสำเร็จก็ได้รับเงินทำให้เหยื่อตายใจ จากนั้นเพิ่มยอดเงินมากขึ้น แต่ไม่สามารถกดเงินออกมาได้ คนร้ายก็อ้างว่าเป็นเพราะเหยื่อกดออเดอร์ช้าต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีก จึงจะถอนเงินออกจากระบบได้ ตำรวจแกะรอยบอสทอมจีน หัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์นี้ เจ้าตัวใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายในประเทศไทย เปิดเซฟเฮาส์รังรักพอดรักอยู่กับครูเล็ก ครูสาวชาวไทย ไม่เพียงแต่เป็นรังรักของทั้งสองคน แต่ยังเป็นด่านเงินสุดท้ายที่แก๊งสแกมเมอร์นี้จะให้ระดับหัวหน้ามาทยอยโยกเงินออกไป เป็นบิตคอยน์ที่บ้านหลังนี้ และใช้เป็นที่ตั้งทำบัญชี โดยจัดหาคนเป็นธุระให้ไปเปิดบัญชีธนาคาร บัญชีวอลเล็ต
ลง ระวังระวังเจ้าที่ตำรวจนะ
ไม่ทำอะไรเลยพี่
พานี่มาเปิดบัญชี
พี่เขามีอยู่แล้วครับ ผมไม่ทำอะไรเลยพี่
ไม่แล้ววันนี้พาเขามาทำอะไร
ผมมารับเขาเฉยๆครับ
มาทำอะไรไม่ทำอะไร
มารับไปเพื่ออะไร
เดี๋ยวเขา เขาเรียกว่าอะไรมาพัก รอ
ก็คือเปิดบัญชีแล้วต้องสแกนหน้าถูกไหมเพื่อให้ใช้ได้เกิน50,000
ใช่ครับ น่าจะประมาณนั้นแหละอันนี้ผมก็ไม่รู้
โอ เค
จากการตรวจค้นพบบัญชีธนาคารพร้อมใช้ 102 บัญชี บัตรเดบิต 70 ใบ ซิมโทรศัพท์มือถือ พร้อมใช้ประมาณ 1,000 ซิม จากการตรวจสอบบัญชีทั้งหมด พบว่าเชื่อมโยงในระบบการรับแจ้งความออนไลน์รวมทั้งสิ้น 132 เคส มูลค่าความเสียหาย 91 ล้านบาท ในชั้นจับกุมบอสทอมจีนให้การภาคเศษ อ้างมีบอสอีกคนหนึ่งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน เป็นระดับสั่งการอีกที ส่วนตัวเองมาฝังตัวอยู่ในประเทศไทยเพื่อคอยจัดการเรื่องของการทำบัญชี และเส้นทางการเงินที่ได้จากการหลอกลวง ส่วนครูสาวปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ซึ่งทอมหล่อเป็นแฟนของตัวเองชักชวนให้ลาออกและมาช่วยงานเต็มตัว โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ